เมื่อเพื่อนบ้านไปเยี่ยมจวง แม่ที่ทำงานหนักทั้งชีวิตเพื่อส่งลูกชายเรียนจนจบปริญญาตรี เพื่อนบ้านถึงกับตัวเย็นวาบ เมื่อเห็นจวงคุยกับใครบางคนที่นั่งบนเก้าอี้ว่างเปล่า ทั้งที่วันนี้เป็นวันเผาศพลูกชายเธอ สวัสดีค่ะ คุณฟังที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน radio รายการวิทยุที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกลี้ลับ เรื่องผี วิญญาณ และประสบการณ์เหนือจริง คืนนี้เราขอนำเสนอเรื่อง แม่ซื้อกับข้าวไปฝากลูกที่บ้าน ชาวบ้านสุดหลอน เพราะรู้ว่าลูกเธอตายแล้ว เรื่องราวก็มีอยู่ว่าในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี มีหญิงคนหนึ่งชื่อป้าจวง ป้าจวงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้ใช้ชีวิตอย่างเหนื่อยยากและแสนอดทน หลังสามีของเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เนื่องจากดื่มเหล้าและก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แต่มาไม่ถึงบ้าน ป้าจวงจากที่ไม่ต้องดิ้นรนทำงานก็ต้องทำงานแทบจะทุกอย่างเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว โดยเฉพาะเลี้ยงดูลูกชายที่ชื่อจอม ป้าจวงทำทุกวิถีทางเพื่อส่งเสียจอมให้เรียนจนจบปริญญาตรี เพื่อต่อไปภายภาคหน้าจอมจะได้มีอนาคตที่ดีกว่าตัวเอง ป้าจวงยึดอาชีพช่างเย็บผ้า วันๆต้องก้มหน้าก้มตาเย็บผ้าทั้งวัน แทบจะไม่มีเวลาไปเห็นเดือนเห็นตะวัน เย็บผ้าจนตาสองข้างเริ่มมัว แต่ก็ยังทำต่อไป เธอได้แต่รอวันที่ลูกเรียนจบ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายสบายๆกับเขาเสียที ทุกคนในหมู่บ้านรู้ดีว่าป้าจวงรักลูกชายมากแค่ไหน ตั้งแต่เสียสามีที่ต้องตายเพราะฤทธิ์เหล้า ป้าจวงจึงมีคำสั่งห้ามจอมดื่มเหล้าเด็ดขาด เป็นคำขู่คำเดียวที่ป้าจวงบอกลูกชายว่า หากแม่รู้ว่ากินเหล้าวันไหน วันนั้นก็ตัดขาดจากแม่ลูกกันทันที นั่นเป็นเพราะป้าจวงกลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย เธอสูญเสียสามีไปเพราะเหล้า ดังนั้นเธอจะไม่ยอมเสียลูกชายไปอีกเด็ดขาด และแล้ววันที่ป้าจวงรอคอยก็มาถึง จอมที่ไปเรียนหนังสือในเมือง โทรศัพท์มาบอกแม่ว่า เขาเรียนจบแล้ว และจะกลับมาเยี่ยมแม่ในอีกไม่กี่วันนี้ จอมยังบอกอีกว่าสมัครงานไว้หลายที่มีบริษัทสนใจเรียกเขาไปสัมภาษณ์แล้ว จอมมั่นใจว่าจะได้งานทำในอีกไม่นานนี้แน่นอน ป้าจวงฟังแล้วก็ยิ่งปลื้มใจที่สุด และขณะที่ความสุขที่ป้าจวงรอคอยมาทั้งชีวิตกำลังจะมาถึงอีกไม่นาน ป้าจวงก็ไม่เคยล่วงรู้เลยว่า ความทุกข์อย่างถึงที่สุดก็กำลังเดินทางมาถึงเช่นกัน แต่ทว่าความทุกข์กลับชิงตัดหน้ามาถึงก่อน จอมกำลังเตรียมข้าวของลงกระเป๋าเพื่อกลับบ้านวันพรุ่งนี้ เพื่อนฝูงก็มาเคาะห้องพักเขาต่างเข้ามารุมล้อมเขา เฮ้ยจอม วันนี้เพื่อนนัดไปฉลองส่งท้ายกันนะ ไปไปไปสนุกให้เต็มที่ มึงนี่นะไม่เคยไปฉลองกับพวกกูเลย เดี๋ยวเดือนหน้าต้องแยกย้ายไปหางานทำกันแล้ว คงไม่ได้ฉลองแบบนี้แล้วล่ะ จอมไม่กล้าขัดเพื่อนเพราะเห็นว่าเป็นโอกาสสำคัญ ได้ได้แต่กูไม่กินเหล้านะเว้ยแม่กูสั่งไว้เด็ดขาด มึงอย่ามาคะยั้นคะยอกูเชียว เพื่อนๆต่างโฮฮาใส่จอม โอ้ยไอ้เหี้ยมึงนี่แม่งโตจนจะมีเมียได้แล้วยังไม่กล้าแดกเหล้าเพราะกลัวแม่อยู่เลยตลกนะมึงน่ะเอาเถอะเอาเถอะ แล้วแต่มึงเลยจะกินไม่กินก็เรื่องของมึงไปไปไปฉลองกัน วงเหล้าและวงข้าวมักจะอยู่วงเดียวกัน จอมนั่งหัวเราะเฮฮากับเพื่อน สักพักก็มีเพื่อนคนหนึ่งส่งแก้วเหล้าให้จอมจนได้ เอา ลองกินสักครั้ง มึงจะได้รู้ไว้ว่ารสชาติชีวิตที่ดีมันเป็นยังไง จอมลังเลอยู่นานมากเขาคิดถึงคำของแม่ขึ้นมาทันที เขาพยายามบ่ายเบี่ยงจนเพื่อนเริ่มรำคาญ โอ้ยมึงจะกลัวเหี้ยอะไรนักหนา แม่มึงไม่เห็นหรอก นี่มันโอกาสฉลองชีวิตครั้งสำคัญนะโว้ยครั้งเดียวในชีวิตมึงแหละ ที่จะได้แดกเหล้ากับเพื่อนๆ เพื่อนๆต่างหัวเราะขบขันจอมที่ทำท่ากลัวเหล้ามากมาย และแล้วในที่สุด จอมก็ทนไม่ไหวเขาจึงรับแก้วเหล้าไปดื่ม หลังจากนั้นบรรยากาศก็ไหลลื่น จอมหัวเราะเสียงดังเฮฮาด้วยความเมาที่เขาไม่รู้ตัว เขาดื่มแล้วดื่มอีกจนดึก ทุกคนต่างมึนเมา แล้วก็แยกย้ายกันกลับหอพักห้องใครห้องมัน จอมขี่มอเตอร์ไซค์คู่ชีพเพื่อขับกลับหอพัก แต่แล้วเขาก็คิดว่า เขาอยากขับรถกลับบ้านคืนนี้เลย ระยะทางไม่ได้ไกลมาก เขาหัวเราะอย่างมีความสุขยังไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่วันนี้เขากลับขับรถเร็วกว่าที่เคย และควบคุมรถได้ไม่ดีเหมือนเดิมอีก บางขณะตาก็พร่ามัวตัวโงนเงนไปมา แต่จอมก็รู้สึกว่าเป็นวันที่สนุกเหลือเกิน ในที่สุดเขาก็มาถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไม่ยากลำบากเลย ขณะจอมกำลังเข้าโค้งเลี้ยวจากถนนใหญ่เพื่อเข้าถนนมุ่งตรงสู่บ้าน ซึ่งระยะทางไม่ไกล เขาไม่ชะลอความเร็วเหมือนที่เคยแต่นึกสนุกขับรถแบบคึกคะนอง และแล้วพอผ่านทางโค้งรถของจอมก็ปะทะเข้ากับท้ายรถกระบะอย่างจัง เสียงดังโครมใหญ่ ร่างของจอมลอยละลิ้วหล่นลงมาฟาดกับพื้นถนน เช้านี้ ป้าจวงตื่นแต่เช้ามืด เธอนอนไม่หลับทั้งคืน หัวใจเต้นแรงอย่างผิดปกติ ป้าจวงคิดว่าอาจเป็นเพราะเธอตื่นเต้นที่จะได้เจอลูก รวมถึงเรื่องที่ลูกชายเรียนจบปริญญาตรี ป้าจวงแอบตัดชุดตัวเองไว้เพื่อใส่ไปงานรับปริญญาลูกด้วย เธอหยิบชุดมาดูแล้วดูอีก คิดภาพความสุขและน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ขณะป้าจวงเปิดประตูบ้านตอนเช้ามืด เธอก็ตกใจจนตัวเย็นวาบ เอ้า จอม ทำไมลูกมาแต่เช้ามืดเลย ไหนว่าจะมาเย็นๆ จอมยิ้มให้แม่ เสื้อมีรอยเปื้อนเลือดเล็กน้อย เขาถือกระเป๋าเสื้อผ้าและเดินเข้ามาในบ้าน มามามา มาก็ดีแล้ว แม่กำลังคิดถึงอยู่เลย เดี๋ยวแม่ทำข้าวต้มให้กินนะ ตกสาย ผู้ใหญ่บ้านก็เดินมาที่บ้านป้าจวง จวงเอ้ย ฉันมีเรื่องจะมาบอกนะ แกต้องทำใจดีๆก่อนนะ ป้าจวงยิ้มให้ผู้ใหญ่บ้าน หลังจากผู้ใหญ่บ้านแจ้งข่าวร้ายว่า จอม ลูกชายป้าจวงเสียชีวิตแล้วจากรถคว่ำเมื่อคืน ป้าจวงหัวเราะร่วนจนผู้ใหญ่บ้านตกใจ เฮ้ย จอมมันนอนอยู่ในบ้านจำผิดคนแล้วจ้า แม่ ผู้ใหญ่นี่น่าจะตรวจข้อมูลให้มันดีๆหน่อยนะ ป้าจวงเดินกลับเข้าบ้านไปแล้ว สีหน้าโกรธเคืองนิดๆ จวงเอ้ย แกต้องทำใจนะ ฉันเข้าใจว่าแกเสียใจมาก เอาเหอะเอาเหอะ แกไปไม่ไหวไม่เป็นไรหรอก ฉันจะช่วยจัดงานศพให้เอง แกพักผ่อนเถอะนะ ผู้ใหญ่บ้านตะโกนไล่หลังมา แต่เหมือนป้าจวงไม่ได้สนใจรับรู้อะไรแล้ว งานศพดำเนินไปจนถึงวันสวดศพวันสุดท้าย มีชาวบ้านที่รู้จักมาช่วยงานกันหลายคน แต่ไม่มีร่างป้าจวงมาในงานสวดแม้แต่วันเดียว พรุ่งนี้ใครสักคนถ้าเจอป้าจวงนะ ลองชวนแกมาฟังสวดวันสุดท้ายมา แกน่าจะพอทำใจได้แล้วนะ ผู้ใหญ่บ้านกล่าวกับลูกบ้านคนอื่นๆเดี๋ยวฉันจะลองไปชวนเอง ป้าไผ่ผู้ขายกับข้าวในตลาดและเป็นเพื่อนสนิทป้าจวงรับปากว่าจะไปชวนให้เอง เหมือนโชคดี เช้าวันนี้ขณะป้าไผ่ขายกับข้าว ป้าจวงก็เดินยิ้มแย้มมาซื้อกับข้าวและก็ทักทายป้าไผ่เหมือนเคย ป้าไผ่มองป้าจวงด้วยความประหลาดใจมาก ป้าจวงดูมีความสุขไม่ทุกข์ไม่ร้อนที่ลูกชายเสียชีวิตเลย จวง นี่เธอทำใจได้แล้วใช่ไหม ดีดี งั้นเย็นนี้อย่าลืมไปวัดนะ ไปร่ำลาไอ้จอมันเป็นครั้งสุดท้าย ป้าจวงมองหน้าป้าไผ่ แล้วก็หัวเราะเสียงดัง โอ้ยไผ่ มาล้อเล่นเหมือนผู้ใหญ่บ้านอีกแล้ว ไอ้จอมลูกฉันมันอยู่ที่บ้าน เมื่อคืนยังนั่งคุยกับฉันทั้งคืนเลย บอกว่ามาคราวนี้จะอยู่นานเลย ป้าไผ่ถึงกับช็อก นี่ไงฉันออกมาซื้อของไปฝากจอม เอางี้มาบ้านฉันสิ เธอไม่ได้เจอจอมนานแล้วนี่ ไป ไปด้วยกันตอนนี้แหละ ป้าไพมองหน้าป้าจวงอย่างไม่แน่ใจ แต่ด้วยความเป็นเพื่อนบ้านเก่าแก่ เธอจึงตัดสินใจตามไปดูให้รู้แน่ บ้านป้าจวงเป็นบ้านไม้ยกพื้นต่ำ มีกลิ่นอับๆของผ้าเก่าและก็ฝุ่นลอยอ้วนอยู่ในอากาศ อยู่ๆป้าไพก็รู้สึกได้ถึงลมเย็นแปลกๆพัดผ่านต้นคอจนเย็นวาบไปทั้งตัว ทั้งที่แดดข้างนอกนั้นร้อนแรงอย่างมาก ป้าจวงเปิดประตูบ้าน ทันใดนั้น ป้าไพก็ขนลุกซู่เมื่อก้าวเท้าแรกเข้าไปในบ้าน เข้ามาสิไพ จอม จอม ดูสิใครมา ป้าไพกวาดตามองไปทั่วบ้าน ใจสั่นอย่างมาก อยู่ๆก็รู้สึกกลัวอย่างจับใจ ป้าไพเขามาเยี่ยม บอกแล้วว่าจอมอยู่บ้านแต่เขาไม่เชื่อ เอานั่งสิไพ นั่งคุยกับไอ้จอมก่อน ป้าจวงพูดกับคนตรงหน้า ส่วนป้าไพตอนนี้ขนหัวลุกไปทั้งตัว ทุกประโยคของป้าจวงเหมือนคุยกับลูกชายที่นั่งอยู่ตรงนั้น ถุงกับข้าวถูกแกะและวางอย่างเรียบร้อย กินสิลูก เดี๋ยวมันจะเย็นหมดนะ อยู่ๆก็มีเสียงช้อนกระทบจานข้าวทำให้ป้าไพถึงกับสะดุ้งสุดตัว สิ่งที่แกเห็นทั้งหมดทำให้แกพูดอะไรแทบไม่ออก ป้าไพกล่าวเสียงสั่น จวงเอ้ย ฉันว่าฉันกลับก่อนนะ เย็นนี้ฉันต้องไปช่วยงานศพลูกแกน่ะ ป้าจวงหันมาส่งยิ้ม เอามือโอบเก้าอี้ว่างตัวนั้นไว้ ไพไพ จอมมันบอกว่าขอบคุณมากนะที่ช่วยจัดงานให้มันน่ะ คำพูดนั้นทำเอาป้าไพเย็นวาบไปถึงสันหลัง เหงื่อซึมทั้งที่เมื่อครู่ยังรู้สึกเย็นอยู่เลย ป้าจวงหันกลับไปคุยกับเก้าอี้ว่างนั้นต่อ ส่วนป้าไพรีบก้าวเท้าไปที่ประตู แต่แล้วแกก็เหลือบมองไปที่ตะกร้าผ้า ป้าไพแทบเป็นลมล้มทั้งยืน เมื่อเห็นเสื้อเชิ้ตสีขาวที่มีรอยเปื้อนเลือดวางอยู่ในนั้น ป้าไพไม่กล้าหันกลับไปมองอีก แกรวบรวมสติได้ก็วิ่งออกจากบ้านป้าจวงแทบไม่คิดชีวิต และแม้ว่าเวลาจะผ่านมาเป็นเดือนแล้ว ก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านป้าจวง ทุกเช้าผู้คนยังเห็นป้าจวงแวะมาที่ร้านกับข้าวเพื่อซื้อกับข้าว2 ถุง ก่อนจะหิ้วกลับบ้าน ป้าจวงมักจะยิ้มอย่างมีความสุขและจะบอกป้าไพทุกครั้งว่า ซื้อไปฝากจอมมันน่ะ มันบอกชอบกินกับข้าวร้านป้าไพที่สุดเลย <laughs> ป้าจวงเดินจากไปแล้ว ส่วนป้าไพจะขนหัวลุกทุกครั้งที่ได้ยินคำนี้ ความรักของแม่ก็ไม่มีวันสิ้นสลายเลยนะคะ แม้ความตายจะพรากลูกชายไปจากชีวิตแล้ว แต่สำหรับแม่ ลูกชายก็ยังคงอยู่เสมอ ตลอดมาและตลอดไป เป็นเรื่องหลอนๆที่ฟังแล้วเศร้านะคะ คืนนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับฟังรายการของเรา ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปจากหลอน radio คืนนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวหลอนนอนหลับฝันดี แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ชาวหลอน